สวัสดีครับครูลำพึงตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ อยู่ที่โรงเรียนสุธิรา
พูดให้มันยิ้มยิ้มหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสาขาสุทธิราบุธรรมนะครับ
สุธิรา
เราจะไปทำเป็นลิงก์ไว้นะครับ
นั่นไง สลิง
เราจะมานะครับทำการ มาบอกต่อเรื่องเรื่องราวความรักขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ได้รับรู้นะครับ มีการเตรียมนะครับตอนนี้
พอดีว่า
นำโดยครูซู
ผอ
นะครูแจงนะครับ
เขา จัด
นี่แม่ใหญ่ของเรานะครับ
แม่กูสั่งแม่กูสั่ง
แม่ใหญ่ของเรานะครับ
เออคน
แม่ใหญ่ของเราสามารถควบคุมผู้อำนวยการได้
อยู่นานกว่าพวก เขาเปลี่ยนมาเป็นสิบกว่าคนแล้วอะมาอยู่ตั้งแต่ปีสี่ห้ายันปีเนี่ย
ผู้อำนวยการนะเปลี่ยน
สิบปีอ่ะ
แต่คนก่อนเขาอยู่ที่โรงเรียนนั้นทรงธรรมนะ
ใช่อ่ะ
อาจารย์สมชายอ่ะ
ผอ ชาย
เราย้ายไปประจำที่นั่น
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ไหน
ทรงธรรมค่ะ
อยู่ที่ไหน
นี่เรามากับ
ทรงธรรมพระประแดงไงแม่ ไม่คน
อาจารย์สมชายไงคุณแม่ที่เป็นผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายที่เป็นผู้ชาย
อ๋อ
อันนี้เป็นผู้หญิง ผอเป็นผู้หญิง
โอ
เอาผออยู่ที่โรงเรียนแถวพระประแดง
้
ไม่ก็ย้าย
นี่นะครับเพิ่งเมคขึ้นมาเลยนะครับ
ก็ย้ายเขาก็ย้ายไปไปย้ายเพื่อจะได้ตำแหน่ง ถ้าเขาไปที่ใหญ่
ผอ ผออะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะ
ที่สาขาสุจิรา ย้ายไปที่ไหนอ่ะขุนสมุทร จีนน่ะ
ใช่
สงสารแกจะตาย
เป็นผอ
นั่ง นั่งเรือ